หักสลายใจใจยังห่วงเสมอ ให้เธอ ห่วง สองเขาสิ้นแล้วไรแววที่จะหวนคืนมา เมื่อเธอเลือกเขาผู้รวยสุขา อำลาทิ้งใจอายคนจน สู้สุขด้วยกันหลายปี เจอเขาผู้ดีน้องลืมคำว่าทน มอบใจให้เขา รักเขาทำหล่นความจนน้องบอกมืออำลา ซึมคือมาได้ยินน้ำตาแต่วันไปใจหมดในความจนบ่ได้ก็เลยไปแค่เขาเจ็บทุกเศร้ายังจะต่อเสียหักใจเสียหลักทิ้งไปไรได้อาจบอกลบคุณหารเอาหักมาตั้งเอ้ยมาลบก็ยังจงบ่ได้หักของอายที่ มี ฟังคนดีเจ้าจงฟังจากผู้ผิดหวังอยากบอกให้เธอรู้ว่า ไอ้เจ็บแปรตายในวันที่พายหมดท่า แต่หากเจ้าหลายเกินความเสียใจน้องลาก็เลยไม่อาจอำลายังคงรักเธอล้น ใจ ยังคงเอาไว้กับความหวังดีกับตั้งการเป็นห่วงห่วงห่วงอาการก็มีไว้ต่อ ลง จมเขาจมแต่ไอ้ได้เศร้า กอดแต่เขาแทนเจ้าทุกครั้งแต่จงรับรู้ไว้เด้อเด้อนางถึงไอ้ผิดหวังแต่ยังรักเธอไม่ลืม เงาซึมในใจมีบางยามเห็นเขาคว้างเจ้าใส่ให้ใจอยู่แต่ก็สั่งบ่ได้เจ็บปวดอยู่แต่ก็ลืมบ่ได้ใจห้ามได้แต่ทนเพราะว่าคนที่อ้ายหักคือเจ้าหักสองเฮาไม่เคยลืมได้ แต่บอกปวงทางใจ ดอกเด้อน้องเอ๋ยขอบคุณครับ
ยาวต่อกับพระเอกเพชรธีรพัฒน์ครับ วันที่รอคอย
ที่รักที่รักให้เจ้าฝันดีฝันถึงคนนี้ที่รักเจ้ายิ่งกว่าใครฝันว่าเธอมีฉันนั้นอยู่ข้างกายคอยปลอบใจปลอบฝัน วันเจ้าละเมอ สักตื่นขึ้นมาหน้าตาสดใส กำลังใจจากคนไกลส่งมาให้เธอเพลงเพลงนี้คือเพลงแทนใจนะเออมอบแด่เธอให้ฟังจากคนแดนไกล เชิญ คิดถึงอยู่คิดถึงเธออยู่เสมอ ใจมันเพ้อเรียกมาลงไปข้างใน กลัวคนรักคนดีเจ้าจะเปลี่ยนไปหากฟังเพลงนี้เมื่อใดอย่าเปลี่ยนใจ เลยนะคนดี ฝากคำว่ารักรักรักมากับสายลมให้เอวกลมยังนึกยังคิดถึงพี่คนห่วงหา ว่าเจ้ายิ่งชีวีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนจะไม่ลืมนางเหตุต้องจากต้องพลางมาไกลแสนไกลด้วยจำใจเพราะจนขัดสนสตางค์ต้องดิ้นรนคนควายไปทุกทางต้องเก็บต้องออมเพื่อนางเพื่อรักที่เรารอคอย คอยพี่หน่อยคอยหน่อยเธอแม่ตาหวานทรมานเพียงใดอะไรท้อถอยฟังเพลงนี้ส่งใจไม่เนื้อกลอยไม่นานวันที่รอคอยจะกลับมาอย่าใจคนดี ฝากคำว่ารักรักรักมากับสายลมให้เอวกลมยังนึกยังคิดถึงพี่คนห่วงหา อาวรณ์เจ้ายิ่งชีวีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนจะไม่ลืมนางเหตุต้องจากต้องพลากมาไกลแสนไกลด้วยจำใจเพราะจนขัดสนสตางค์ต้องดิ้นรนคนควายไปทุกทางต้องเก็บต้องออมเพื่อนางเพื่อรักที่เรารอคอย คอยพี่หน่อยคอยหน่อยเธอแม่ตาหวานทรมานเพียงใดอะไรท้อถอยฟังเพลงนี้ส่งใจมาให้เนื้อกลอยไม่นานวันที่รอคอยจะกลับมาอย่าใจคนดีไม่นานวันที่รอคอยจะกลับมาอย่าใจคนดี
มาครับพวกเมืองกับลูกกับหลานมาบอกบุญพี่น้องพร้อมมาประกาศอนุโมทนาบุญครับพี่น้องครับ ขอขอบพระคุณแฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์หลายเด้อมีหมอลำยุคไก่กันหลายคณะมันก็ยังมาให้กำลังเกี่ยวกับระเบียบวาทะศิลป์ตอนลูกหลานไปบอกบุญพี่น้องฮอดมองฮอดที่ว่างหันเงินถูกบาทถูกต่างเก็บเมียนไว้ถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ได้หลายไปไหนล่ะพ่อลุง
บ่ให้ ได้7,365 บาทครับสาธุ บ่ได้หักค่าใส่ใจใดทั้งสิ้นเด้อถวายทางวัดเมิดตุนบาททุนกระตังจึงขออำนวยอวยชัยพี่น้องเป็นตัวแทนของคณะกรรมการเพิ่น พี่น้องที่สละทรัพย์อันบริสุทธิ์ของท่านมาบริจาคทานในวันนี้มาดแม้ว่าท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดหากว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ไม่สุดวิสัยแล้วขอให้ท่านและครอบครัวท่านจงได้พรนั้นและสิ่งนั้นจงทุกประการเถิดสา ธุพี่น้องวันที่4 มกราคมเด้อ วันที่4 มกราคมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษบ้านโพนค้าพี่น้องขอบอกคุณพี่น้องอีกทีหนึ่งไปหัวหมุนกระเบียบวัฒนศิลป์อีกเทืองยี่หันบ้านโพนค้าวันที่4 มกราคมครับขอขอบคุณตำรวจอึ้งที่พาพี่น้องมาพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้ระเบียบวัฒนศิลป์วันนี้ครับ
บุญธรรมไหวครับแม่
น้องใจไหวครับแม่
มีความสุขเถอะลูกหลา
ฉันบ่ายจ้าพ่อลุง
เอากองไว้หันเราของมึงอ่ะ
เอาว่าหันทับบุตรคือซ่องเบามวนๆอยู่บัดนี้คือเบานั่นเท่
สุว่าบ่ได้ยินสุบอกเพื่อนกูเขาห้องน้ำอยู่วันได้ยินสุว่าวันนี้ลูกจิ๋วนั่นน่ะไปกับเดือนนี้ใส่คริสต์เจอว่าเจอไปนิดหน่อ้ย
โอ ยเบิ่งปากผู้เฒ่า มันบ่เป็นเบาพื้นเบาขวัญได้เดี๋ยวนี้พ่อลุงฉันกับป้าเสียงคำปรึกษากันสันดอกว่าเจ้าไปน้ำลูกน้ำหลานน่ะนะฮูจักสอนลูกสอนหลานจะเคลียร์บอ
ป่าโถ พี่น้องเศร้าบ้านเศร้าเมืองมัน ขางเคียงรับขั้นย้อนกูสอนหลานเนี่ย
รับพระเจ้าเนี่ย
เมื่อเช้าก็สอนหลานเมื่อแรกก็สอนหลาน นอนหลับหลับอยู่ก็สอน
เจ้าละเมอตอนน่ะเต่าห้า
แต่ละเมิดดิ
แม่ครับ บุญธรรมซ่อมตีหนามาด่าคือส่งห่วงแท้แม่ มีแนวใดจังบ่เว้าให้สองเท่าได้เกิดน้ำแท้ แม่ครับ แม่มีอย่างจะบ่สบายใจ แม่คือบ่บอกให้บุญธรรมฟังแน่ครับแม่
บุญธรรมเอ้ย ที่แม่คิดแม่กลุ่มก็มีอยู่แนวเดียวนั่นล่ะลูก คือบุญธรรมกับสายไหมแม่ถูกใจบ่มีแล้ว
จมสุมือ
เฮาเป็นแนวน้ำเสือกาดำตระกูลตำ เพิ่นเป็นแนวหงคำตัวประดำปอดปีกอย่าหวังถอนสิกูหง สาวบ้านเฮานี่บ่อืดบ่อยากตะลูกหลา สายไหมลูกพอกำนั่นนั่น เฮาน่ะบ่สบเพิ่นดอก หาเอาผู้สาวใหม่จะเป็นหยังลูกแม่วานานา
ลาเอ้ย ท่านแม่มึงบ่ให้เอากะอีใหม่มันบ่ยากเราได้มาป้าหาผู้สาวให้ไม่ก็ได้
ผู้ใดล่ะครับแม่ป้า
เอาขอเสียงคนโสดหน่อย
โอ้หลายอยู่
มากินยากสิได้หาถุงปุ๋ยมาใส่หลานไผ่เถอะเนาะมัน
โอ้ยไปไต่อึง
แม่ครับ ความว่ากันบ่มีสันสีสูงดำหรือดำขาว นุ่มกับสาวดาวกับเดือนคู่กันเสมอดำ บุญธรรมกับสายไหมนะ เฮาสองคนฮักกันเด้อครับแม่ บุญธรรมว่า มันกับบ่มีอย่างที่สิเสียหายเลยครับ
แม่อะไรครับแม่ ความหักนั้นบ่เลือกสันวันนะ แม่นศาสตร์ใดภาษาใดก็หักกันน้องใด ไอ้บุญธรรมกับเบยสายไหมหักกัน นำใช่ว่า มันก็บ่มีอย่างผิดเด้แม่
มันก็บ่มีแนวผิดดอกลูก แต่ว่าทางพ่อเขานั่นเขาบ่มักเข้าหัวใจบ่ลูกละ
เออพอเขาบ่ให้เกียรติคนทุกคนยากคือพวกเขาเห็นคนจนยางไก่พอต้นน้ำไล่ใส่หุ่นหัวลูกสาวบักหลาเอ้ยป่านหมาหัวกลางป่านจงอางหัวไข่ป่านไม้ไปหัวลำป่านตะก้าหัวก้อป่านมะม่วงหัววิซ่าป่านนาราหัวนาทีป่านนาตะมตีหัวโตป่านเรา
มาเบาก็ทองมากแต่เดี๋ยวนี้
มือมึงล้างหัวเราเนี่ย
โทษจ้าไปเข้าห้องน้ำฟ้าวหลายก็เลยเอามือรวยโลด
นี่
พ่อลุงจิ๋ว มื้อนี้มันสวยแล้ว พาหลานเอากล้วยออกเลี้ยงทงหน้าเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปเรียงกล้วยเช่นเดิม
เนี่ย กูเลี้ยงควายมาแต่หน่อยสุนี่พอท่านเกิด จะว่าเขาใหญ่มากไก่ที่สูงซ้ำกูหรอกไก่กูเกษียณเนี่ยเป็นหยัง
เอาภาษาเลี้ยงกล้วยซื่อๆเจ้าสิมาเกษียณหยัง
ถ้าคู่กับตำรวจก็เกษียณแต่
พ่อลุงคู่กับตำรวจเพิ่นเป็นข้าราชการเพิ่นก็เกษียณธรรมดาหั่นล่ะเฮาเป็นชาวไร่ชาวนามันมีกล้วยเลี้ยงนะมันดีปานใดแล้วคันเจ้าผู้หลักผู้ใหญ่บ่ไปน้ำเด็กน้อยนะหางัวหากล้วยไปลวงหัวลวงสวนเสียเงินใส่ไปใส่หนีเพิ่นเฮียเฮายังถูกแข่งยากเบิ่งได้เป็นหยัง
แม่นหลีตัวละ มาแถวข้าหลินโอเคไปก็ไปแต่ว่ามื้อนี้มีขอแม่
ขอแม่ได้ครับพ่อลุง
ให้พ่อลุงเลี้ยงควายแม่ให้พ่อตัวเลี้ยงควายเถอะ
เว้ย พ่อลุงก็สิเลือกเลี้ยงแต่ค่อยแม่แต่ครับ
กล้วยแม่มันจะมีจิ๋ม
โอ๊ย <laughs> นี่ฮาเนี่ย
ไปลูกหลาเป่าไปมันสวยแล้ว
ไอ้หลาไปแล้วเร็ว
ไป
บุญธรรมฟังความเว้า มารดาเฮาเว้าทรง ตา ตาสะเม็นคือเป็นลาง เหลือแม่นทางมอมน้องของอายว่าบ่มา ลงหักนางนั้นท้อฟ้า มันเกินค่าสิบรรยายหูในใจว่าแม่เฮา หากเล่าควงกลาง กัน จิตกสันลำพันน้องคือเสียนคอยมอง ของอายว่าสิโค ย่านไหลเด ย่านแต่บุญหัวโตบ่สมเขาเฮาตำต้อยบ่ค่อยได้แม่นห่วมเฮียง
คุณผู้ฟังอย่าสิเตียงสิเห็นบอนตอนที่เด็ด บอนใดเผ็ดบอนใดเค็มอีกบ่โดนกะคงฟู ขอให้ฟังดูไปทางหน้า วาสนาในโอกาสสิสมเจ้าเผ่าองค์บอ เชิญแฟนๆติดตามต่อ บทนิทานพวกเขาเรื่อง ระเบียบน้อง ก็มาแฟนๆ เดนอนี่
ไปลาไปแม่ป้าจะไปห่อเขาห่อน้ำให้
หมอเขาก็ได้กินไส้กูเนี่ยล่ะ
จ้า
แพทย์พิรพัฒน์จากอีสานพี่น้องว่ายังหักกันคือเก่าบ่นอ
พิเศษพี่น้องน้ำเกียงค่ะ จำได้บ่ อายถามว่าจำได้ บ่ คนที่